สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่อง
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่อง The moment chill ค่ะ
The moment chill ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาพบกับรายการ
เอ๊ะปริศนาค่ะ
เย้ ตื่นเต้นกันทำไม
ตึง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 
โอเคซึ่งรายการนี้นะคะ ก็จะเป็นการมันสืบเนื่องมาจากปรมาจารย์เนาะจะมีตัวละครมากมาย เรารู้สึกว่ามันน่าจะได้คอนเทนต์อะไรบางอย่าง
อืม
<laughs> ก็คือเพื่อความท้าทายของทุกคนและเพื่อไม่มีอะไรจะทำของช่องที่จริงก็มีอะไรจะทำเยอะแยะแหละค่ะ แต่ก็สรรหาจะมาทำนั่นเองเราก็เลยอยากมาทดสอบความจำของตัวเองแล้วอยากมาทดสอบอะไรคะคุณเจน
อ่า ความชอบของตัวเองความชอบว่ามันแบบเราชอบมันจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราชอบไม่จริงก็คือมึงเป็นแฟนคลับเทียมไม่ใช่แฟนคลับแท้นะจ๊ะทุกคน
จำอะไรกัน เออ โอเค ก็ประมาณนี้เนาะซึ่งกติกาในเกมนี้นะคะ
อ่า
ก็จะคล้ายกับปริศนาเพลงที่เราเคยทำกันไป แต่นี่คือเอ๊ะปริศนา มันก็จะเป็นภาพเนาะ มันจะมีภาพขึ้นมาภาพหนึ่ง แล้วก็จะมีจิ๊กซอว์ทั้งหมด สิบหก จิ๊กซอว์ อ่า แล้วเราก็จะมีการหมุนวงล้อ สิบหก หมายเลขนะคะ ด้วยด้วยเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งของคอมพิวเตอร์นั้นจะมีวงล้อทั้งหมด สิบหก วง สิบหก เบอร์ แล้วก็หมุนไปโดนเลขอะไรก็จะถูกเปิด
อ่า
อ่า จิ๊กซอว์นั้นหมายเลขนั้นนะคะ แล้วพอเปิดเสร็จก็จะเปิดได้ทั้งหมด สอง ครั้ง ก็คือหมุน สอง รอบ ได้เลขสอง ได้เลขหนึ่ง หรือว่าได้เลข สิบหก และได้เลข สิบสี่ อะไรเงี้ย ก็จะถูกเปิดอยู่แค่ สอง เบอร์ต่อต่อหนึ่งคนต่อหนึ่งภาพอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
ซึ่งผู้เล่นน่ะจะเล่นอยู่ สอง ภาพนะคะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าแค่นี้มันก็จะน่าเหลือคณานับแล้วแล้วว่าสองภาพเราจะ มีความทรงจำต่อตัวละครนี้ได้หรือไม่นะคะ ก็จะมีความยากง่ายปะปนกันไป ซึ่งบทลงโทษนะคะ ก็จะเป็นลงโทษการเสียตังค์ละกัน เพราะเรารู้สึกว่าก็เอาไปมาเงินนี้จะได้ไปช่วยเหลือคนอื่นต่อนะคะ ก็จะบริจาคให้มูลนิธิโปเต็งตึงนะคะ ซึ่งใครทายผิดว่าภาพนี้เป็นบุคคลชื่ออะไรอย่างเงี้ย ก็จะโดนไป ห้าสิบบาทต่อภาพนะคะ
อืม
ก็มีสองภาพก็เท่ากับร้อยหนึ่งเนาะโอเคเนาะ
อืม
เลขบัญชีแล้วก็ คิว อาร์ นี้ค่ะ ด้านนี้เลย โอเค
อืม
เราไปเริ่มเล่นกันเลยค่ะ
เอาละค่ะทุกคนก็ต่อจากนี้ไปนะคะจะเป็นการเล่นเกมของเจนนะคะเราก็จะมาทำการหมุนวงล้อเพื่อที่จะ ลุ้นกันนะคะว่าดวงของเจนเนี่ยจะได้เปิดจิ๊กซอว์ภาพไหนแต่ขอร้องขอให้ได้ตรงกลางไงอย่าได้ริมริม ไป โอ้โห
สองมาแล้วเว้ย สองเว้ย สองอยู่ด้านบน
อ่าเราจะกดครั้งที่สองนะคะ วันนี้มากันดวงจริงหรือเปล่าเนี่ย
สิบสามกับสองอ่ะ มาเลยโอ้โห
ของจริงไม่ได้ช่วยอะไรกูเลย
มา
ไม่ได้ช่วยอะไรกูเลย
อ่ะ
เฮ้ย
คุณสามารถเสียอีกสิบบาทเพื่อหมุนวงล้อวงล้อได้
โอ้โห
เออ
จริงๆอ่ะ รู้เลยว่าใคร <laughs> ผู้หญิง
เออ
ผู้หญิงแน่นอน
เออ
ผู้หญิงแน่นอน
เออ
เป็น อยู่ตระกูลเจียงด้วย
อ่า อ่ะตอบเลยค่ะมึงจะขนาดเนี้ย
<laughs> เจียนยิ่งหลีค่ะทุกคน ถูกไหมอ่ะ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ
ความ
คือแบบที่เรารู้ว่าเพราะว่าเราเห็นแบบปอยผมแล้วก็หน้าผากสีขาวซึ่งแบบว่าปกติแล้ว
เออ เออ
ถ้าเป็นเว่ยอิงหรือว่าแบบว่าเนี่ยพอกูตอบถูกกูจะมีรายละเอียดมาบอกทุกคนไงอ่าแต่ถ้ากูไม่ถูกก็จะแบบมึงกูเห็นแค่หน้าผากกูเห็นแค่เสื้อกูจะไปตอบถูกได้ไง
ใช่ อ่าอ่าอ่า
เราจะมาทำการหมุนวงล้อกันอีกรอบหนึ่ง
เออ
มีร้อยให้ร้อยมีล้านให้ล้านสวดมนต์กันเข้ามาสาธุชนคนทั้งหลาย
แต่ทั้งหลาย อ่ะ
สามสองหนึ่ง
หนึ่ง
ไป
แรก
แปด
โอ้มันต้องได้กลางบ้างเลยวะแปดแล้วไปแล้ว
เออ
ต่อเฮ้ยแต่แปดมันก็อยู่ริมอ่ะ
เออ
แม่
สิบเอ็ดสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ด
สิบเอ็ดกับแปด
สิบเอ็ดกับแปด
ก็ได้อยู่นะ
ก็ได้อยู่
ก็ก็ก็ขอบขอบอ่ะมันก็ขอบขอบ อะไรวะ
มึงรู้เลย
กูรู้กูรู้
อ่ะ
ไม่ใช่หลานจ้าน โอ้มึงแต่ละเปิดมาเป็นซูเซอร์กูถีบหน้าเลยนะถ้าเปิดมาเป็นซูเซอร์เฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยแต่ก็หนุ่มอยู่ไงเออชื่อเจออูจิน
เออ เออ เออ
ใช่ครับผมเจออูจินเป็นพี่ชายของหลานจ้าน ใช่ค่ะ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ
เพราะอะไรรู้ป่ะคือเห็นปากไงถ้าเป็นหลานจ้านแล้วปากต้องเป็นอีกแบบนึงแต่อันนี้คือเจออูจินไงโอ้เป็นไงล่ะโอ้โหของจริง
คุณเนี่ย แล้วน้ำตากระแดงด้วยนะ น้ำตากระแดงด้วย
อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะคะว่าภาพที่สามภาพที่สี่มันจะเป็นภาพของใครโอเคเริ่มกันเลยค่ะ
แหม
อ้าวทำไมทำไมลุ้น
โอ้โห
สิบหกอ่ะสิบหก มาดูกันว่าสิบหกจะเป็นไงมาเลขต่อไปค่ะ สิบหกกับหก
อุ้ยเลขสวยอยู่เลขสวยอยู่
สิบหกกับหก ใช่ หวานมาก หวานมากเดี๋ยวก่อนใครวะเนี่ย
คุณจะซื้อเพิ่มไหมคะอีกสิบบาท
control D จากการที่ดูหูและดูปลายผมคิดว่าน่าจะเป็นเว่ยอูเซียนขอคำตอบสุดท้ายคือเว่ยอูเซียนค่ะ
เฉลยก็คือถูกต้องค่ะ
เย้
เราจะมาเปิดภาพ
แล้วแม่งแล้วแม่งได้เลขแบบว่าแบบว่ากูเห็นหูกับเห็นอยู่ตรงเนี้ยเออปลายผมเออ
แล้วก็เห็นปอยผมใช่มันจะมีความลังเลสองอย่างระหว่างเสี่ยหยางกับกับไว้อูเซียน
เออดูอย่างกับ เว่ยอูเซียนโอเคตอบถูกเย้
อ่ะปิดตา
ภาพต่อไปเป็นภาพที่สี่เนาะมาดูกันว่าเราจะได้เลขอะไรในการเปิดใบปริศนาภาพในตัวละครนั้นเดี๋ยวมาลุ้นมา จริง ลุ้นสุดท้าย ห้ารอบสอง สิบหกอะสิบสิบหกป่ะสิบหกกับห้าโอเคมาเจอกันโอเค
โอเค โอ้โหเหมือนฟันเลือนลาง
ให้กูเห็นอะไรก่อน
เว้งคว้างลอยไป
ให้กูเห็นอะไรก่อน อีกสิบบาทเนาะ
โอเค
ในการทำบุญทำทานนะคะ
ในการทำบุญของเรา ไป
นะคะไปค่ะ
อ่ะสิบบาท
กด สิบบาทไป เห็นอะไรอ่ะทุกคนถามว่าทุกคนเห็นอะไรคะ
คุณเห็นอะไรจากภาพภาพนี้
เออ สิบห้า
โอ้โหมัน
สิบห้าได้ได้ได้จะได้แหละ
มันจะช่วยอะไร มันจะช่วยอะไรคุณได้ไหมหนึ่ง คุณคิดว่าคนในรูปคือใครคะ
ยากจังวะ
วิเคราะห์หน่อยคุณช่วยอธิบาย
เกลียดจากการ
อธิบายก่อน
เกลียดจากการเปิดจากหมายเลขที่ห้าแล้วเป็นภาพวิวและเปิดหมายเลขสิบหกเป็นปอยผมอีกแล้วและเปิดหมายเลขสิบห้าเป็นแค่คอก็รู้
คุณการใส่เสื้อผ้าแต่ละสำนักแต่ละตำรับเนี่ยเอ้ยไม่แต่ละตำหนัก
แต่ละตำรับ ตำรับกับข้าวเลยทีเดียว
แต่ละตำหนักมันไม่เหมือนกัน คุณถ้าคุณเป็นแฟนพันธุ์แท้คุณจะรู้ว่าเสื้อแบบนี้คนแบบไหนถึงใส่
ตอนนี้ลังเลอยู่ อยู่สองคนก็คือซ่งหลานกับเอ่อไม่ใช่กูจะพูดหลานวังจีไม่ใช่ซ่งหลานกับ
อ่า
กับไอคนนั้นน่ะคนหน้าสวย <laughs> ก็ลืมชื่อเซียวหยาง
เอ้า อ่า
เออซึ่งฟันธงแต่ซ่งหลานก็ไม่น่าใส่เสื้อเงิน ขอตอบเป็นเซียวหยางแล้วกันค่ะดูจากเสื้อที่เงินเงินขนาดนี้โอเคคำตอบสุดท้ายก็คือเซียวหยางค่ะ
คำตอบก็คือคำตอบก็คือถูกต้องครับผม
กูไม่ต้อง
รู้ได้ไงวะ
กูในใจกูจะตอบซ่งหลานแล้วว่า
รู้ได้ไงวะ
น่ากลัวมากอีเจน่ากลัวมากก็เป็นว่าเรามาสรุปคะแนนกันนะคะก็ทำไปได้ทั้งหมดสองภาพแต่ว่าภาพสุดท้ายต้องต้องมีการเพิ่มเติมในการเปิดภาพปริศนาเพราะว่าเห็นแค่ไอฉากหลังที่เบอร์เบอร์และปล่อยผมกูจะให้กูเดาอะไรให้กูเดาอะไรก้อนอะไรเงี้ยโอเคก็เป็นว่าเราก็ทายระหว่างเซียวหยางกับเว่ยอูเซียนนะคะก็รวมเป็นทั้งหมดสองภาพสองคะแนนนะคะโอเคก็เดี๋ยวเรียกคุณเจนกลับมาค่ะ
เอาละค่ะทุกคนหลังจากที่เรานะคะได้เล่นเกมกันมาแล้วผลสรุปก็คือพวกเราเนี่ยเป็นแฟนพันธุ์แท้
เอาละค่ะทุกคน ตะรุยบอล ชนะ ที่ดีแต่ว่าดิฉันแต่ว่ามันมันไม่ใช่ความมันเรียกความผิดกูเหรอ
เป็นแฟนพันธุ์แท้ที่ดีใช่ ไม่เขาเขาเรียกว่าโชคชะตา
เออโชคชะตาเนาะเออการเปิดกูเป็นความเป็นที่ดีแหละแต่ถ้ากูแบบเห็นแค่เงาเงาการวิวข้างหลังกับเห็นแค่ปลอยผมก็ใครก็คงไม่รู้นะว่าเป็นใครหรือว่าทุกคนรู้
ใช่ เออ แล้วแล้วแล้ว
ว่านั่นคือเซียวหยาง
แล้วมันก็ไม่เห็นเสื้อด้วยเนาะตอนหมายหมายถึงว่าตอนอะไรนะสิบหกวะสิบหกเปิดรูปภาพที่สิบหกแล้วมันไม่ได้เห็นเสื้อไงพอเปิดสิบห้าแล้วมันเห็นเสื้อมันพอจะเดาได้อยู่อ่า
เออ จะ จะ ใช่ อ่า เออแต่แต่ว่าด้วยสาเหตุที่เราบอกไปข้างต้นเนาะก็ทำให้เราเปลี่ยนกฎกติกาว่าอ่าเรามีความชนะไปกี่ภาพเนี่ยก็โอนให้มูลนิธิโปเต็งตึงละกันเดี๋ยวเราจะแปะสลิปไว้ตรงข้างหน้าเราตรงนี้เลยค่ะ โอเคโอเคก็สลิปก็จะอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็เพื่อให้เงินพวกนี้เป็นสาธารณประโยชน์ต่อไปโปเต็กตึงจะได้นำไปใช้นะคะช่วยเหลือคนอื่นต่อไปค่ะนี่ในช่วงสุดท้ายแล้วก่อนจะจบจากคลิปนี้กันไปก็จะบอกว่าดิฉันได้อ่านนิยายจบแล้วและดิฉันได้มองว่าอิงกับหลานจ้านไม่เหมือนเดิม คือแบบมิตรภาพว่าแน่นแฟ้งในซีรีส์แล้ว หนังสือคือแนบแน่นและแนบชิดแบบชิดชิดกันแบบว่าเออไม่มีช่องว่างนะคะ ก็คือสายตากูมองเว่ยอูเซียนกับหลานวังจีไม่เหมือนเดิม โดยเฉพาะเว่ยอูเซียนค่ะ
ดิฉัน ดิฉัน ดิฉันขอเสริมค่ะดิดิฉันอ่านแค่บางฉากค่ะแต่ว่าบางฉากทำให้ดิฉันมองว่าเว่ยอู่เซียนไม่ใช่ลูกอีกต่อไปฉันมองว่าเว่ยอู่เซียนไม่ใช่ลูกฉัน
อ๋อ <laughs> รักมาก
แบบว่า
ใครเนี่ย
น้องคือลุกมากลุกเกินทุกคนต้องไปอ่านนะคะทุกคนไม่ได้อยาก spoil แต่คือแบบ
เออ เออถ้าจะเออจะ ดี
ดี
ใช่ ดีอ่ะคุณเจนเดี๋ยวฝากปิดท้ายไว้ค่ะ
ค่ะก็ถ้าเกิดมีใครนะคะแวะเวียนมาดูเกมเกมนี้แล้วนะคะแล้วคิดถึงกูซูอยากกลับไปหวนคืนสามารถไปติดตามดูได้ที่ WeTV นะคะทุกคนปรมาจารย์ลัทธิมารแล้วก็โปรเจกต์ต่อไปของเรานะคะเราจะทำแอนิเมะแล้วก็ตัวคิวนะคะหรือเปล่าก็ต้องมารอดูกันอีกค่ะรอดูรอติดตามดูว่าเราจะ
วีที วีนะคะ อ่ะ ตัวคิว นะคะ
react ไหม
ถ้าเกิด
ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราชาว The Moment Chill ด้วยนะคะสำหรับวันนี้พวกเราไปกันก่อนแล้วบ๊ายบาย